Boys are always playing.
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะกับช่อง
สวัสดีครับ
BB
Reaction
Channel สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากับในทีมอีสานพาเพลิน
เออเหมือน
ผ้าขาวม้าหนึ่งนะคะ
เออ ถ้าเข้ามาแล้วหนึ่ง
เป็นซังกุง
อืม
วันนี้ที่เป็นซังกุงไม่ใช่อะไร เพราะว่าเราจะมา reaction วงสามีทิพย์ของเราอีกหนึ่งวงนั่นเองคือวง
BTS
BTS นะคะก็ออกเพลงใหม่มานะคะ
เกือบละเกือบละ
วง หลัวทิพย์ของโลกใบนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เขาก็เป็น number one in Korea แล้วก็ in the world ด้วย
อือหือ
เนาะใครที่เป็นติ่งบางทันก็มารับชม reaction เพลงใหม่ชื่ออะไรนะ
Permission
Permission to Dance เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
to Dance
แล้วก็เธอเป็นใคร
เอาตรงๆนะ
เออ
ชอบเพลงเขาอยู่นะ แต่ไม่รู้จักใครในวงเลย เป็นคนที่แบบไม่จำชื่อใครเลย
ติ่งเกาหลียังไงทำไมไม่รู้จักเนี่ยฮะ
อย่าสาบนะทุกคนคือ เราชอบเพลงเขาเราชอบผลงานเขาหลายๆเพลงอะไรเงี้ยอย่างแบบแต่ก่อนก็ Fire อะไรอะ Fire Drop อะไรเงี้ย
ใช่ใช่บางคนคือชอบ BTS แต่ว่าเขาไม่ได้ specific ว่าจะต้องชอบคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวเลย
ใช่
ดู BTS ครั้งแรกเราชอบคนแรกๆเราชอบ จีมิน
จิมิน
จีมินชอบมากจีมินคือ type เรามากแต่ว่า
อ๋อ ที่ว่าแต่ก่อนมีคนแบบ เออมีฝรั่งคนหนึงบอกว่าตัวเองหน้าเหมือนจิมินน่ะเหรอ
Oops เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าดู
โกรธแทนอยู่นะโกรธแทนติ่งอยู่นะเอาดีๆเออ
เออ ความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้เหมือนเด้อ เออ
ตาฟ้าเชีย
แต่ตรงนี้ชอบวีมากชอบวีกับชอบจีมินมากวีโอเลตสับนะคะไม่ใช่นะคะที่จริงชอบทั้งวงเลยชอบทั้งวงเลยก็พี่จินก็ชอบอะไรเงี้ยเออใช่ชอบมาก
วีวิโอเลต โอเค อ่ะปะดู
อ่ะดูเลยนะคะพร้อม one two three เพลงหลัวเสียงดังชัดแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
มาดูกัน Big Hit Music นะคะค่ายของนาง
Right อ่านไว้เฉย
ใบเฮียเลยล่ะ เป็น MV เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
แพนเค้กน่ากินนะ กินไหมแต่ก็ไม่กินพรุ่งนี้
นางส่องหาใครเมื่อกี้
ยังไง
Just keep the light
ดูแบบตอน
อ๋อ in English เหมือนเดิมนะคะ เป็นเพลงภาษาอังกฤษเหมือนเดิม อีกแล้ว
คนนี้มีเอกลักษณ์มากคือเราจำได้ตั้งแต่
Raps Monster นะคะสีผมเอาไปเลย
เออ เออ
สวัสดี
เฮ้ยคนนี้หรือเปล่า
จีมีนคนนี้จ้า
เอาไม่ตาสีฟ้าเหรอ
พี่จีน จากแม็กอะ
แต่ it's over การรอคอยสิ้นสุดลงแล้วใช่ไหม
วีหรือทายงแฟนเราเอง
อืม
Yeah. อุ้ยเจโฮปน่ารักจังอ่ะ Sugar LAM.
การละครสิ้นสุดลงแล้ว นี่คือเวลาที่ทำสิ่งที่ถูก แล้วจะแปลทำไมครับ
Yeah, exactly. มันเป็นเพลง feel good เหมือนเดิมอ่ะที่เขาทำอ่ะ เออ <laughs> เจ๊โฮปใส่ชุดน่ารักว่ะ
กางเกงคือ
อ่า
อืมอืมอืม
พี่จีนก๊อปจากแม็กมา เอาสเกดะ อืม
น่ารักเนาะ
จีมินคือ signature มากเลยนะสายตาเขาอ่ะ วีหลัวฉันสองคนอยู่ด้วยกันเลยนะ
Going.
Oh my god. Oh my gosh.
ชอบ
อุ้ยขนลุกอ่ะ ซีนเมื่อกี้ขนลุกเลย Goosebump มากเลยเมื่อกี้
เออเออ
โอ้ยรู้สึกดีจัง รู้สึกดีแบบมากๆเลย
Permission to dance อะไรเบื้องหลังเหรอ
ค่ะ
เออ
มันจะเป็น
เออ เบื้องหลังเฉยๆ
โอ้ยวีน่ารักจัง อันนี้ถ่ายในสตูนะเนี่ยข้างหลังเป็น CG ใช่ปะ
ใช่เสียงอะไรเสียงลมนี่
พูอะไรอย่างเงี้ย
หืม ว้าว
Oh my god
อ่ะ
สวยแล้วเหรอ
จบแล้วใช่ไหม
เกือบ5 นาที
เออ
4.59
เหลือไว้ทำไม
ก็ เป็นเพลงที่รู้สึกว่าแบบ appreciate กับเพลงนี้มากเพราะว่ามันเป็นเพลงเหมือน
ให้กำลังใจ
ก่อนหน้านี้ก่อนเพลงนี้จะออกมา1วันเป็นอเมริกาเขาก็ประกาศว่าเขาเปิดประเทศแล้วที่จะให้ ทุกๆคน
เข้ามาได้
ใช้ชีวิตได้ปกติเกือบ 100% นะคะไม่ใช่ 100% เกือบเพราะว่าทุกคนก็ได้รับวัคซีนกันเกือบทุกคนแล้วนะคะ
อือฮึ
MV นี้ก็เป็น MV เพลงภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาทำออกมาเพื่อให้ ทุกคนที่ฟังเพลงนี้รู้สึกว่าเห็นไหมซีนของรู้คือซีนที่เขาเริ่มถอดแมสออก
อืมอืมอืมใช่
ทุกคนสามารถจูบกันได้ทุกคนสามารถคิสทุกคนสามารถฮักกอดกันได้โดยที่ไม่ต้อง
กลัว
กลัวเรื่องของโรคโควิดตรงนี้อีกแล้วมันเป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกใครหลายๆคนนะคะหรือทุกคนทั่วโลกนี้ที่เป็นแฟนคลับเขาแล้วก็ที่ชื่นชมแล้วก็รับฟังเพลงเขา
อืม
Thank you so much for your songs นะคะแล้วก็ during other country got the vaccine but in Thailand this is the bad situation ถ้าทุกคน
I don't want to talk about that. I'm so angry.
เป็นคนไทยทุกคนจะรู้ ว่าในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขา จะเปิดประเทศกันละยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอเมริกา ยุโรปก็เริ่มมี
But some country
เขาเริ่มที่จะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วก็แต่ในประเทศเราเองที่เป็นคนไทยที่ฟังอยู่นะคะก็กลับกลายเป็นว่าสวนทางกันวัคซีนยังไม่ได้ครบกันทุกคนแล้วก็
ก็ได้ครบแล้วนี่ล้นแล้วนี่
ที่เรารู้สึกขนลุกเพราะเรามีความรู้สึกว่า อยากให้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปเยอะๆนะคะใครที่เป็นสลิ่มห้ามดูนะ อันนี้ด่านะใครเป็นสลิ่มออกไป
Don't try us
อยู่ดีมาเข้าเรื่องการเมืองได้ยังไงเนี่ย
bitch.
คือชอบเพลงขอบคุณที่ทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่ ใน MV ดีความหมายเพลงก็ดีค่ะที่ให้ทุกคนรู้สึกว่าออกมาเต้นกันโดยที่ไม่ต้องเป็น nervous เรื่องอะไรแล้ว
อืม
ให้เข้าใจว่ามันอยู่ได้ชีวิตอยู่ได้แล้วก็ อยากให้ทุกคนมีความสุข
อือฮึ
based on เพลงนี้อยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็
อะไร
ด้วย BTS อะเพลงเขาจะอยู่สไตล์นี้ละเขาดังเขาอยู่ตัวเขาไม่มีอะไรจะต้องไปเป็นดนตรีที่มันหนักแล้วอะ
อืม มากมายอะไรอย่างนี้
เป็นเพลงที่ปลุกระดมให้กำลังใจคนอื่นเราว่าตรงนั้นที่เป็น artist จริงๆนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเพลงนี้บ้าง
ถ้าพูดในตัว MV อะไรเงี้ยชอบนะที่แบบว่าเออการสื่อความหมายแบบว่าความหมายโดยใน subtext อะไรต่างๆเนี่ยคือสื่อออกมาชัดเจนดีเราชอบนะแล้วก็แบบเพลงดนตรีอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อร้องอ่ะเป็นแบบ feel good สนุกสนุกอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่ต้อง worry อ่ะเออนั่นแหละ
Don't worry about it นะคะ
yeah
ดีใจ กับประเทศอื่นๆที่ดีขึ้น
เออเมื่อกี้มันมีข้อความบอกด้วยอะไรนะ the wait is over ใช่ไหม
เออ
การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้วอืมนั่นแหละ
Oh my gosh
เห็นไหม
I love it.
เนี่ยเราชอบ ไม่ให้เสียแรงที่แบบเราชอบเพลงเขามาตั้งแต่สมัยเขาฟอร์มวง
BTS เนี่ยชอบตั้งไม่ได้ชอบตอนเดบิวต์เราชอบตอนที่เขาเริ่มดังเพลง Dope ตอนเพลง Dope เนี่ยเรา
ใช่ใช่ใช่
กำลังจะเรียนจบแล้วล่ะ หลายปีมาละตอนนั้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยเพลงนี้วงนี้วงอะไรก็เลยมาเอ้ยเลิศแล้วเขาก็เริ่มดังพลุแตกมา
อืม
ในระดับนี้จนถึงทุกวันนี้ก็คือเป็น number one ไปแล้วของโลกเลยนะไม่ใช่ข่าวของเกาหลีหรือของเอเชียนะคะ
ตำนาน
BTS เนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยก็คืออยู่ที่กรุงเทพนะคะ BTS รถไฟฟ้านะคะ
อืม
ตอนแรกงงตลอดว่า E BTS คืออะไร เออคุณนึกว่ารถไฟฟ้าที่จริงไม่ใช่
เออ
เนาะ
นั่นแหละ
ก็ขอบคุณที่ทำเพลงดีๆให้เราได้ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะคนไทยนะคะ
อือหือ
ถ้าฟังคลิปนี้อยู่ก็เป็นกำลังใจไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าทุกคนก็แย่กันหมดทุกคนทั้งที่ประเทศอื่นเขาไปกันนานแล้วนะคะถ้าไล่ได้ก็ไล่นะคะนายกนะคะ
ใช่ อืม
สลิมออกไปนะสลิมออกไปนะโอเคนะคะเดี๋ยวเครื่องด่าทำงานไม่ได้นะ <laughs>
อย่ารอเล่นกับแนนโนและยูริ
ใช่เราเป็นคนที่สาปรัฐบาลมาตลอดเวลาเลยนะไม่ได้นะเออโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
เออ
Thank you so much for your song. Thank you so much for
Yeah
Big Hits Company. Thank you so much for BTS fans นะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ครับ
We don't need to worry, 'cause when we fall, we know how to land. Don't need to talk the talk, just walk the walk tonight.